การสร้างพระพุทธเจ้าการสร้างพระพุทธรูปการสร้างพระพุทธปฏิมากร ถ้าไม่เห็นบุญเห็นคุณของพระศาสนา ไม่เห็นบุญเห็นคุณของคำสอนของพระพุทธองค์ แค่ให้พวกเราละ เลิกปล่อยวาง จากอาสวะทั้งหลาย เราก็จะไม่ได้สร้างพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้านั้นเป็นสมบัติ ของกลางจริงๆถ้าจิตตรงไหนไม่กลางก็ไม่อยากที่จะทำเพราะว่าไม่เห็นคุณเห็นประโยชน์ในตรงนั้น แต่ผู้เห็นบุญเห็นคุณผู้มีใจเป็นกลางจะเห็นคุณเห็นค่าของพระพุทธรูป ของพระพุทธเจ้าที่เป็นพระพุทธปฏิมากร ว่าองค์ท่านสอนอะไร อยู่ในนั้นอยู่ในนี้เพราะรวมยอดพระไตรปิฎกก็ตาม พระศาสนาทั้งหลายก็ตามรวมยอดมาเกิดจากเอโกธัมโมเอโกคือหนึ่งหนึ่งคือพระพุทธเจ้า สิ่งทั้งหลายที่เกิดที่มีที่เป็นก็เกิดจากองค์นี้ที่นี่และที่เดียว